สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Love Novel Channel by นุชกันอีกเช่นเคย วันนี้นุชมาพร้อมกับนิยายเรื่องแผนลวงบ่วงบุพเพ EP 31 อยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ เมื่อก้องภพและจามิกรเดินทางมาถึงโรงพยาบาลนั้นภูผาได้เฝ้าดูอาการของมารดาอยู่ภายในห้องพัก VIP เขาทำความเคารพบิดาเมื่อเห็นท่านเดินเข้ามาในห้อง ก้องภพเดินไปยืนที่ข้างเตียงของเพชรดาพร้อมกับลูบไล้ใบหน้าที่ซีดเผือดของภรรยาด้วยความห่วงใย ก่อนจะหันกลับมาถามบุตรชายถึงอาการของเธอ แม่อาการเป็นยังไงบ้างภู พ้นขีดอันตรายแล้วครับพ่อ แต่หมอกำชับว่าให้ระวังอย่าให้มีเรื่องรุนแรงมากระทบกระเทือนจิตใจของแม่อีกครับ ก้องภพทำเรื่องขอตัวย้ายเพชรดาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลในกรุงเทพเพื่อความสะดวก ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากโรงพยาบาลนี้ เมื่อส่งตัวเพชรดามารักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนที่มีชื่อเสียง ซึ่งแพทย์ประจำตัวของเธอประจำอยู่ เพื่อที่จะได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง โดยได้เข้าพักรักษาตัวอยู่ภายในห้องพักที่ดีที่สุดของทางโรงพยาบาล ก้องภพก็ได้หันไปพูดกับบุตรชาย พ่อมีเรื่องจะคุยกับภู ตามออกไปคุยกับพ่อที่ห้องโน้น ก้องภพเดินนำออกมาที่ห้องรับรองด้านนอก โดยมีภูผาและจามิกรเดินตามมาด้วย เล่าให้พ่อฟังซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น รันไม่ได้เล่าให้พ่อฟังเหรอครับ ว่าทำไมแม่ถึงเป็นแบบนี้ ผมนึกว่ารันจะฟ้องพ่อหมดแล้วซะอีก ทำไมนายพูดถึงคุณรันด้วยน้ำเสียงแบบนี้ นายทำเหมือนกับว่าเรื่องนี้เป็นความผิดของคุณรัน ก็หรือไม่จริง ถ้ารันไม่พาแม่มาที่นี่ เรื่องเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้น พ่อว่าถ้าภูไม่ทำอะไรที่ไม่เหมาะสมให้แม่เห็น การมาของแม่กับรันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ยกเว้นเสียแต่ว่าภูอยากจะปกปิดอะไรบางอย่าง ผมไม่มีอะไรที่จะต้องปกปิด ผมกับไม้ไม่ได้มีอะไรกันอย่างที่ทุกคนคิด ไม้มาเมืองไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ จามิกรถาม เพราะเขาเองก็รู้จักสนิทสนมกับไม้และแฟนหนุ่มของเขาเป็นอย่างดี เมื่อ2 วันก่อน มาคนเดียว ใช่ ไม้ทะเลาะกับอีลิกก็เลยหนีมาเมืองไทย เมื่อคืนเรานั่งดื่มและปรับทุกข์กันทั้งคืนจนเมาหลับไปพร้อมกัน ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลันพาแม่เข้ามาที่ห้องตอนไหน ภูนายบอกฉันมาตามตรงดีกว่า ว่านายมีปัญหาอะไรกับคุณลัน ก่อนที่ฉันจะตอบคำถามนาย ฉันขอถามอะไรนายสักอย่าง นายอยากจะถามอะไรฉันก็ถามมาสิ ใครแนะนำให้นายรู้จักกับลัน แม่ดาเป็นคนพารันมาแนะนำให้ฉันรู้จัก หมายความว่านายนำความลับของฉันไปเล่าให้แม่ฟังใช่ไหม จามิกรพยักหน้าและยอมรับว่าเขาเป็นคนทำเช่นนั้นจริงๆ ใช่ ฉันเป็นคนเล่าให้แม่ดาฟังเองว่านายมีแผนจะจ้างผู้หญิงมาจดทะเบียนและแสดงละครตบตาท่าน แล้วนายรู้ไหมว่ารันกับแม่เคยรู้จักกันมาก่อน แม่ดาบอกแต่เพียงว่ารู้จักกับรันผ่านทางเพื่อนของแม่ดา ทำไม นายมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แปลว่านายไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วแม่กับรันเคยรู้จักและสนิทสนมกันมาก่อนที่แม่จะแนะนำให้นายรู้จักกับรัน ไม่เพียงแค่รู้จักกันเท่านั้น แต่แม่ยังเป็นคนออกทุนให้รันเปิดร้านเสื้อเดอนาร่า แถมยังยกที่ดินตรงนั้นให้เป็นชื่อของรันอีกด้วย ฉันไม่เห็นว่ามันจะมีปัญหาอะไร หรือว่านายหวงทรัพย์สมบัติที่แม่ดายกให้คุณรัน มันไม่ใช่เรื่องนั้น ถ้าอย่างนั้นนายก็เล่ามาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น นายกับคุณรันมีปัญหาอะไรกัน นายรู้ไหมว่ารันกับแม่สมคบคิดกันมาหลอกลวงฉัน ฉันรู้สึกเสียใจที่ดันไปตกหลุมรักผู้หญิงที่เห็นแก่เงินอย่างรัน รับค่าจ้างจากแม่มาแล้ว ยังมาทำหน้าใสซื่อโกหกหน้าด้านๆว่ามีความจำเป็นต้องใช้เงิน ถึงกับต้องมารับจ้างเป็นเมียกำมะลอของฉัน ทั้งที่ความจริงมันไม่ใช่ รันแสดงละครได้อย่างแนบเนียน จนทำให้ฉันหลงเชื่อ จนถึงขั้นหลงรัก พอฉันรู้ความจริง มันก็เลยทำให้ฉันเจ็บปวด ที่ถูกคนที่ฉันรักและไว้ใจหักหลังด้วยการหลอกลวงอย่างเลือดเย็น นายก็เลยแก้แค้นคุณรัน โดยการทำร้ายจิตใจเธอ นี่ใช่ไหม เหตุผลที่ทำให้นายดึงคุณวดีเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ นายใช้คุณวดีเป็นหมากตัวหนึ่งในการทำร้ายคุณรัน จนคุณรันเกือบจะต้องเอาชีวิตของตัวเองสังเวยความแค้นของนาย แค่นี้ยังไม่เพียงพออีกเหรอ นายยังต้องการอะไรจากคุณรันอีกเหรอภู นายกับคุณรันรักกันมากไม่ใช่เหรอ แล้วเรื่องมันกลับตาลปัตรมาเป็นแบบนี้ได้ยังไง บอกฉันได้ไหมว่านายรู้เรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ก่อนที่จะถึงวันงานแต่งงานของฉัน1 วัน ฉันได้ยินแม่พูดกับรันว่า แม่ดีใจที่ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้ ในตอนนั้นฉันก็ไม่แน่ใจหรอกว่าแม่กับรันวางแผนอะไรร่วมกัน ฉันจ้างนักสืบมาสืบประวัติของรัน หลังจากที่ฉันได้รับรู้ประวัติของรันจากนักสืบคนนั้น มันทำให้ฉันปะติดปะต่อเรื่องราวต่างๆได้ว่า รันกับแม่ วางแผนซ้อนแผนฉัน ฉันรู้สึกผิดหวังอย่างรุนแรง ที่รู้ว่ารันโกหกหลอกลวงฉัน ไม่น่าเชื่อเลยว่า ผู้หญิงที่ฉันรักและตั้งใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเธอด้วยความจริงใจ จะกล้าหลอกลวงฉัน นายก็เลยคิดที่จะแก้แค้นคุณรัน ใช่ ฉันต้องการสั่งสอนให้รันรู้จักกับความเจ็บปวด เหมือนที่ฉันเคยได้รับจากเธอ เพื่ออะไร ภูนายรู้ตัวไหมว่านายทำผิดพลาด นายทำร้ายคนที่นายรัก แล้วนายสบายใจขึ้นไหม สุดท้ายแล้วคนที่เจ็บก็คือตัวนายเอง นายไม่ได้เป็นคนที่โดนหักหลัง นายไม่เข้าใจหรอกจ้า ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้เจอปัญหาอย่างที่นายเจอ แต่ฉันมั่นใจว่าถ้าฉันเป็นนาย ฉันจะไม่ทำให้คนที่ฉันรักต้องเจ็บปวดเหมือนอย่างที่นายทำ ทำไมนายถึงใจร้ายนัก หรือเป็นเพราะว่านายหมดรักคุณลันแล้ว ใครบอกนายว่าฉันไม่ได้รักลัน เพราะฉันรักลันมาก ฉันถึงได้ผิดหวังมากและแค้นมาก แต่ถึงฉันจะแค้นลันอย่างไร ความรักที่ฉันมีต่อลันก็ไม่เคยลดน้อยลง ก้องภพนั่งฟังสิ่งที่บุตรชายและจามิกรคุยกัน โดยไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆ สีหน้าของเขาดูจะเคร่งเครียดตลอดเวลา ก่อนจะมีเสียงหนึ่งดังแทรกขึ้นมาทำให้ทุกคนต้องหันกลับไปมองด้วยความตกใจ เพราะไม่รู้ว่าเพชรดาเดินมายืนอยู่ตรงหน้าประตูนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ลันไม่ได้เป็นอย่างที่ภูกล่าวหา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดของรัน มันเป็นความผิดของแม่เอง เพราะแม่เป็นคนขอร้องให้รันทำแบบนี้ ทั้งที่รันไม่อยากทำ ส่วนเงินที่ภูเข้าใจว่าเป็นเงินค่าจ้างที่แม่จ่ายให้รันนั้น ความจริงแล้วมันไม่ใช่ค่าจ้าง แต่มันเป็นเงินทุนที่แม่ให้รันเพื่อสานต่อความฝันของรัน และถึงแม้ว่ารันจะปฏิเสธคำขอของแม่ แม่ก็จะยังให้เงินทุนก้อนนี้กับรันอยู่ดี เพชรดาอธิบายให้ภูผาฟังทั้งน้ำตา แม่ไม่เคยสอนให้ภูเป็นคนใจร้าย แล้วทำไมภูถึงทำร้ายรัน ลายนั้นก็เหมือนกัน ทนทุกข์อยู่เพียงลำพัง สักคำก็ไม่เคยเอ่ยปากเล่าให้ฟัง จนกระทั่งแม่ได้ยินรันทะเลาะกับภู แม่จึงเรียกตัวรันมาคาดคั้น รันถึงได้ยอมเปิดปากเล่าความจริงให้แม่ฟัง และแม่เป็นคนบอกให้รันมาที่นี่พร้อมกับแม่ ทั้งที่รันเป็นคนทักท้วงแม่ด้วยซ้ำไป แต่แม่เป็นคนยืนยันที่จะมาหาภูที่นี่เอง รันจึงต้องตามมาด้วย ทีนี้เข้าใจหรือยัง แม่รู้สึกผิดหวังในตัวภูจริงๆ ภูผานิ่งอึ้งไป เมื่อได้ยินสิ่งที่มารดาพูด เพชรดามีอาการเหนื่อยหอบและหายใจติดขัด ก้องภพเห็นเพชรดาอาการไม่ค่อยดี เขาจึงสั่งให้จามิกรออกไปเรียกพยาบาล ส่วนตัวเขาเองก็ประคองภรรยาไปที่เตียง หมอถูกตามตัวให้มาดูอาการของเพชรดา เขาสั่งยาให้เธอ เพื่อที่จะให้เธอได้พักผ่อน เมื่อก้องภพมั่นใจว่าเพชรดาหลับไปเพราะฤทธิ์ยาแล้ว เขาจึงได้เดินกลับมาพูดกับบุตรชาย ถึงสิ่งที่พูดค้างกันไว้ เขาได้พูดเตือนสติภูผาด้วยน้ำเสียงที่จริงจังและเคร่งเครียด พ่อรู้ว่าภูกำลังโกรธแม่กับหนูรัน ทุกอย่างที่แม่ทำลงไป แม้จะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนัก แต่ทั้งหมดนั้นก็เป็นเพราะความรักและความห่วงใยที่แม่มีต่อภูนะลูก และภูต้องไม่ลืมว่าภูเองนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ถ้าภูไม่คิดวางแผนการที่จะว่าจ้างผู้หญิงมาแสดงเป็นเมียกำมะลอของภูแล้วก็ เรื่องราวต่างๆแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น ถ้าจะหาคนผิดจริงๆพ่อว่าภูเองก็มีส่วนผิด และมีส่วนที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้เช่นกัน แต่ภูกลับเลือกที่จะทำร้ายหนูรัน โดยลืมนึกไปว่าตัวของภูเองนั่นแหละที่ทำให้เรื่องราวต่างๆต้องเป็นเช่นนี้ ตอนนี้พ่อกลับคิดว่าคนที่น่าสงสารที่สุดคือหนูรัน ถ้าภูสามารถให้อภัยและปรับความเข้าใจกับหนูรันได้ก็ควรจะทำ แต่ถ้าคิดว่าไปกันไม่ได้จริงๆ พ่อก็อยากให้ภูปล่อยหนูรันไป ส่วนภูจะตัดสินใจอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ พ่อกับแม่จะไม่เข้าไปยุ่ง และก็จะยอมรับการตัดสินใจของภู หลังจากฟังคำตักเตือนของบิดาทำให้ภูผานิ่งเงียบไปนาน เขาได้นั่งคิดทบทวนและไตร่ตรองคำบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดของมารดา รวมถึงคำพูดเตือนสติของบิดา และก็พบว่าสิ่งที่ท่านพูดมาทั้งหมดนั้นถูกต้อง เขาเองเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ถ้าจะโทษว่าเรื่องนี้เป็นความผิดของใคร คงต้องยอมรับว่าเป็นความผิดของเขา แต่เขากลับผลักความผิดทั้งหมดไปให้ภรรยา ทั้งที่จริงแล้วณรัญญาเป็นเพียงปลายเหตุของเรื่องทั้งหมด ภูผารู้สึกเสียใจกับการกระทำของตนเองที่ผ่านมา เขาตัดสินใจที่จะกลับไปขอโทษภรรยา และปรับความเข้าใจกับเธออีกครั้ง จะขอให้เธอให้โอกาสเขาอีกสักครั้ง ภูผารีบขับรถตรงกลับบ้านด้วยใจที่เป็นสุข ทันทีที่ก้าวเท้าเข้าบ้าน เขาก็รีบตรงขึ้นไปบนห้อง พร้อมกับผิวปากทำนองเพลงรักอย่างคนอารมณ์ดี แต่เมื่อเดินเข้าไปภายในห้อง เขาพบว่านรัญญากำลังบรรจุเสื้อผ้าใส่ลงในกระเป๋าเดินทางที่วางอยู่บนเตียง คุณกำลังทำอะไรนะลัน ภูผาถามเสียงเครียด คุณภูมาก็ดีแล้วค่ะ ลันมีเรื่องบางอย่างอยากจะพูดกับคุณ ณรัญญาตอบโดยไม่ได้หันกลับไปมองภูผาด้วยซ้ำ และยังคงลงมือเก็บเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัวลงกระเป๋าอย่างต่อเนื่อง การกระทำของเธอทำให้ภูผาเกิดอาการฟิวขาด จากที่ตั้งใจไว้แต่แรกว่า จะกลับมาปรับความเข้าใจกลายเป็นทะเลาะวิวาทแทน เขาเดินตรงเข้าไปฉุดกระชากณรัญญาให้หันกลับมาเผชิญหน้าเขา เรื่องอะไร รันต้องการอิสรภาพของรันคืนค่ะ และก็จะขอยุติความสัมพันธ์ของเราไว้แต่เพียงเท่านี้ เพราะรันกำลังจะเก็บเสื้อผ้าเพื่อย้ายกลับไปอยู่กับแม่ ผมไม่ยอมให้คุณย้ายออกไปจากบ้านนี้เด็ดขาด คุณจะต้องอยู่ที่นี่กับผม จะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น คุณห้ามรันไม่ได้หรอกค่ะ ถึงคุณไม่ให้รันไป แต่รันก็จะไปอยู่ดี เพราะรันตัดสินใจไปแล้ว ปล่อยรันค่ะ ปล่อยสิคะ รันจะรีบเก็บของ ผมไม่ปล่อย ผมบอกคุณแล้วไงว่าคุณจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะห้ามรัน เพราะถึงอย่างไร ครั้งนี้รันก็จะไม่เปลี่ยนใจ และถ้าคุณพร้อมที่จะเซ็นใบหย่าเมื่อไหร่ ก็ติดต่อมานะคะ เรื่องของเราจะได้จบสิ้นจริงๆสักที ไม่ใช่ปล่อยให้มันคาราคาซังอยู่แบบนี้ ผมจะไม่มีวันเซ็นใบหย่าให้คุณ คุณภูอาจจะยังไม่พร้อมที่จะหย่าขาดจากรันในตอนนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ รันตามใจคุณภู ถ้าคุณภูพร้อมเมื่อไหร่ก็บอกนะคะ รันจะมาเซ็นใบหย่าให้ เพื่อเป็นการจบสิ้นพันธะระหว่างเรา ไม่มีทาง เรื่องของเราจะต้องไม่จบลงแบบนี้ ผมไม่มีวันยอมให้คุณย้ายออกไปไหนทั้งนั้น และอย่าหวังว่าจะเอากระเป๋าเสื้อผ้าเหล่านี้ไปได้ ภูผาปัดกระเป๋าเดินทางของนรัญญาอย่างแรงเพื่อเป็นการระบายอารมณ์ รันไม่เอาไปก็ได้ค่ะ นรัญญาพูดพร้อมกับหยิบแค่กระเป๋าสะพายติดมือไปเท่านั้น เธอวิ่งออกจากห้องไปอย่างรวดเร็ว โดยมีภูผาวิ่งตามไปติดๆ เขาตามมายื้อยุดฉุดกระชากเธออยู่ตรงบันไดอย่างน่าหวาดเสียว เขาพยายามดึงตัวเธอเข้ามาในอ้อมกอด แต่นรัญญาดิ้นรนขัดขืน ปล่อยรันเดี๋ยวนี้นะคะคุณภู คุณจะมาล้างรันไว้ทำไมคะ ปล่อยค่ะ ไม่ปล่อย ผมบอกแล้วไงว่าคุณจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น แต่รันจะไป เธอดิ้นรนจนหลุดออกจากอ้อมกอดของภูผาได้ในที่สุด แต่เท้าของเธอกลับยืนได้ไม่มั่นคง สุดท้ายจึงกลิ้งตกบันไดลงไป ท่ามกลางความตกใจของภูผา และน้อมซึ่งยืนดูเหตุการณ์อยู่ตรงหน้าบันได ลัน ภูผาเรียกชื่อภรรยาด้วยความตกใจ ก่อนจะวิ่งตามลงไป เขาช้อนตัวนรัญญาเข้ามาไว้ในอ้อมแขน และเรียกชื่อเธอหลายครั้งด้วยน้ำเสียงร้อนรนกระวนกระวาย ด้วยเกรงว่าเธอจะเป็นอะไรไป แต่ไม่มีเสียงตอบจากนรัญญา เพราะอีกฝ่ายหมดสติไปแล้ว ลัน ลัน ฟื้นสิลัน ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ ชายหนุ่มสังเกตเห็นเลือดมากมาย ไหลมาจากหน้าผากของเธอ ก่อนจะได้ยินเสียงหัวหน้าแม่บ้านดังขึ้นเพื่อเตือนสติเขา คุณภูรีบพาคุณลันไปโรงพยาบาลก่อนเถอะค่ะ ป้าน้องไปสั่งให้คนเอารถออกทีนะครับ ผมจะพาลันไปโรงพยาบาล ได้ค่ะ ป้าจะรีบไปจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ ภูผาอุ้มนรัญญาไว้ในอ้อมแขน ในช่วงจังหวะนี้เองที่เขาเห็นเลือดที่ไหลลงมาตามขาของเธอ มันทำให้เขาใจไม่ดีเลย เมื่อถึงโรงพยาบาล ภูผารีบพาตัวเธอเข้าไปรับการรักษา และเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่จามิกรกำลังจะเดินทางกลับบ้าน แต่สายตาของเขาหันไปเห็นภูผาเขาเสียก่อน เขาจึงรีบเดินตามเพื่อนรักไป เมื่อนรัญญาถูกแพทย์และพยาบาลพาตัวเข้าไปรักษาด้านใน พยาบาลได้กันตัวให้เขารออยู่ด้านนอก เกิดอะไรขึ้นเหรอภู มีใครเป็นอะไร ลันตกบันได ภูผาตอบเสียงแผ่วเบา อะไรนะ นายบอกว่าคุณลันตกบันไดอย่างนั้นเหรอ จามิกรถามด้วยความตกใจ เมื่อได้ยินคำตอบที่หลุดออกมาจากปากของเพื่อนรัก ใช่ ทำไมคุณลันถึงได้ตกบันไดลงมาได้ เรามีปากเสียงกันนิดหน่อยตรงบันได แล้วลันก็พลัดตกลงมา จามิกรอยากที่จะต่อว่าภูผา แต่เมื่อเห็นใบหน้าที่ซีดเผือด และเห็นสีหน้าที่เต็มไปด้วยความทุกข์ของเพื่อน ก็ทำให้เขาเปลี่ยนใจ และได้พูดให้กำลังใจเพื่อนแทน ทั้งคู่นั่งรออยู่นานกว่าแพทย์จะเดินออกมาจากห้องที่ทำการรักษานรัญญา ภูผาและจามิกรรีบตรงเข้าไปถาม คุณหมอครับ ภรรยาของผมเป็นยังไงบ้างครับ ปลอดภัยแล้วครับ ปลอดภัยทั้งแม่และลูก โชคดีที่คุณพาคนเจ็บมาที่โรงพยาบาลได้ทันเวลา ถ้ามาช้ากว่านี้แล้วก็ หมอก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะสามารถรักษาชีวิตลูกของคุณไว้ได้ หมายความว่าลันท้องเหรอครับ ใช่ครับ คนเจ็บตั้งครรภ์ได้เกือบ2 เดือนแล้วครับ แพทย์คนเดิมตอบคำถามของชายหนุ่มด้วยสีหน้าแปลกใจ ที่เขาไม่รู้ว่าภรรยาของตนเองนั้นกำลังตั้งครรภ์ ผมขอตัวก่อนนะครับ นายจะเป็นพ่อคนแล้วนะ นับว่าเป็นข่าวดี ยินดีด้วยนะเพื่อน จ้า ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าลันกำลังอุ้มท้องลูกของฉัน ทำไมลันถึงไม่ยอมบอกเรื่องนี้กับฉัน ที่สำคัญ ลันยังเอ่ยปากขอแยกทางกับฉัน ทั้งที่รู้ว่าตนเองกำลังตั้งท้อง โชคดีที่ลันกับลูกปลอดภัย เพราะถ้าลันกับลูกเป็นอะไรไป ฉันจะไม่มีวันให้อภัยตัวเองเลย แต่ตอนนี้คุณลันกับลูกของนายก็ปลอดภัยดีแล้วนี่ นับจากนี้ไป นายต้องดูแลพวกเขาให้ดีที่สุด เข้าใจไหม ภูผาพยักหน้าแทนคำตอบ ฉันเอาข่าวดีนี้ไปบอกแม่ดาก่อนดีกว่า แม่ดาจะได้มีกำลังใจที่ดีขึ้น และหายจากอาการป่วยไวๆ ภูผาตามเข้ามานั่งเฝ้าข้างเตียงนรัญญาที่ยังคงไม่ได้สติ เขาลูบไล้หน้าผากของเธอ ที่บัดนี้มีผ้าก๊อซสีขาวพันไว้รอบบริเวณศีรษะอย่างบางเบา ใบหน้าของนรัญญาซีดเผือด และยังคงไม่รู้สึกตัว ภูผาได้แต่โทษว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในวันนี้เป็นความผิดของเขาแต่เพียงผู้เดียว วันนี้เป็นวันที่เขาได้รับข่าวดีว่า เขากำลังจะมีลูกกับผู้หญิงที่เขารัก แต่ก็เกือบจะเป็นวันที่เขาได้รับข่าวร้าย ภายในเวลาเดียวกัน ถ้าเพียงเขาพานรัญญามาที่โรงพยาบาลช้ากว่านี้อีกเพียงนิดเดียว ภูผาตั้งใจไว้แล้วว่าจะพยายามงอนง้อภรรยา จนกว่าอีกฝ่ายจะยอมใจอ่อน และกลับมาเริ่มต้นใหม่กับเขาอีกครั้ง แต่ก็ยังรู้สึกกลัว เพราะว่าตัวเขาเองทำไม่ดีกับเธอ และทำร้ายเธอไว้มากมาย จึงเกรงว่านรัญญาอาจจะไม่ยอมอภัยให้เขา แต่ก็ได้ตั้งใจไว้แล้วว่าจะไม่ลดละความพยายามที่จะงอนง้อขอคืนดีกับเธอ ภูผาตื่นจากภวังค์เมื่อนรัญญาเริ่มขยับตัว ลัน คุณฟื้นแล้ว คุณภู ที่นี่ที่ไหนคะ คุณอยู่ที่โรงพยาบาล จำได้ไหมลันว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้นรัญญานึกทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่านมา และก็ตาเบิกโพลงด้วยความตกใจ เมื่อจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ ลูก เธอพูดพร้อมกับลูบหน้าท้องของตนเอง ลูกของเราปลอดภัย คำตอบของเขาทำให้เธอถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก เมื่อรู้ว่าลูกปลอดภัย ทำไมคุณถึงไม่บอกผมว่าเรากำลังจะมีลูกด้วยกัน ลันอยากบอกคุณใจจะขาดว่าเรากำลังจะมีลูกด้วยกัน แต่ลันไม่อยากเห็นคุณต้องทนทุกข์ทรมานกับการอยู่ร่วมกับลัน เพียงเพราะต้องการที่จะรับผิดชอบเรื่องลูกณรัญญาพูดด้วยในตาหมองเศร้า เมื่อภูผาสังเกตเห็นภรรยาขยับตัว เขาจึงลุกขึ้นไปไถเตียงด้านบนให้ตั้งขึ้น ก่อนจะเดินกลับมาประคองให้หญิงสาวนั่งอยู่ในท่าที่สบายๆ คุณใจร้ายมากเลยนะลัน ที่ไม่ยอมบอกผมเรื่องนี้ นอกจากไม่บอกแล้ว ยังจะขอเลิกและขอหย่าขาดผมอีกด้วย ภูผาพูดที่น้ำเสียงตัดพ้อ แต่แล้วก็ต้องตกใจเมื่อเห็นน้ำตาของนรัญญาไหลลงมาอาบแก้มนวล เธอร้องไห้สึกสะอื้นอยู่สักพัก ก่อนจะหันมาพูดอะไรบางอย่างกับภูผา คุณภูคะ ลันอยากจะขอโทษ ที่ลันเคยปิดบังเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา คุณภูยกโทษให้ลันสักครั้งได้ไหมคะ ลันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ แม้ว่านรัญญาจะพยายามที่จะตัดใจไปจากเขา แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้แก่ความรู้สึกของตนเอง ภูผาดึงตัวภรรยาเข้ามากอดไว้ในอ้อมแขนที่อบอุ่น ถ้าคุณอยู่โดยขาดผมไม่ได้ แล้วคุณขออย่าขาดผมทำไม เพราะลันไม่อยากที่จะเห็นคุณภูต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับการที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับลัน ลันจึงพยายามตัดใจและเป็นฝ่ายไปจากคุณ แต่มันทำได้ยากเหลือเกิน คุณภูไม่รู้หรอกว่าลันเจ็บมากแค่ไหน ที่ต้องพูดขอแยกทางกับคุณ หัวใจของลันมันเจ็บเกินกว่าจะทนรับไหว แต่ก็ต้องทำ เพราะรันอยากเห็นคุณภูมีความสุข สุดท้ายแล้ว เหตุผลสำคัญที่ทำให้นรัญญาขอแยกทางจากเขา ทั้งที่รู้ว่าตนเองกำลังตั้งท้องนั้น ก็เป็นเพราะเธอต้องการให้เขามีความสุข แม้ว่าเธอจะต้องทนทุกข์ทรมานกับการอุ้มท้อง และเลี้ยงดูลูกแต่เพียงลำพังก็ตาม ในตาของภูผาแดงก่ำเขารู้สึกเสียใจกับการกระทำที่ผ่านมาของตนเอง ที่ได้ทำร้ายผู้หญิงที่เขารัก ทั้งทางร่างกายและจิตใจเพียงเพราะความโกรธแค้น ผมต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายเอ่ยปากขอโทษคุณ และขอร้องให้คุณยกโทษให้ผมสำหรับการกระทำอันเลวร้ายต่างๆนานาที่ผมได้ทำลงไป ผมขอโทษ คุณยกโทษให้ผมสักครั้งได้ไหมลัน ผมเข้าใจนะ ถ้าการกระทำของผมจะทำให้คุณโกรธจนไม่สามารถอภัยให้ผม แต่ผมก็อยากจะขอร้องคุณ ได้โปรดให้โอกาสผมได้แก้ตัวสักครั้งได้ไหมนรัญญาผละตัวออกจากอ้อมกอดของภูผา เธอยกมือขึ้นเพื่อลูบไล้ไปตามใบหน้าของเขา พร้อมกับมองสบตาเขา ลันไม่เคยโกรธคุณภูเลยสักครั้ง แม้ว่าตอนแรกลันจะไม่เข้าใจว่าทำไมคุณภูถึงได้โกรธและเกลียดลันมากถึงเพียงนี้ แต่ลันก็ยังรักคุณไม่เปลี่ยนแปลง ที่ลันต้องขอแยกทางจากคุณ เพราะลันไม่อาจทนเห็นคุณเจ็บปวดกับการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับลัน ลันจึงขอเป็นฝ่ายเจ็บซะเอง ดีกว่าต้องทนเห็นคุณภูใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทรมาน ลันคิดแบบนี้จริงๆนะคะ คุณถึงไม่ยอมบอกผมเรื่องลูกใช่ไหม ณรัญญาพยักหน้าแทนคำตอบ ใจเด็ดจริงๆเมียผม แต่ถึงคุณไม่ยอมบอก อีกหน่อยผมก็ต้องรู้อยู่ดี คุณไม่มีทางปิดบังผมได้ตลอดไปหรอก ภูผาเช็ดน้ำตาให้ณรัญญาก่อนจะเฉลยคำตอบ เมื่อเห็นสายตาที่มองมาที่เขาอย่างไม่เข้าใจความหมาย ผมเคยบอกคุณแล้วไง ว่าผมจะไม่มีวันหย่าขาดจากคุณ และถ้าคุณยังดื้อย้ายกลับไปอยู่กับแม่ออนจริง ผมก็จะเที่ยวไปเที่ยวมาเพื่องอนง้อขอคืนดีกับคุณ สุดท้ายแล้วผมก็ต้องรู้อยู่ดีว่าคุณกำลังอุ้มท้องลูกของเรา ภูผาดึงตัวนรัญญาเข้ามากอดกระชับไว้ในอ้อมแขนที่อบอุ่นอีกครั้ง เหนื่อยใจมากไหมรัน กับการที่จะต้องอยู่ร่วมกับสามีคนนี้ ถึงจะเหนื่อยใจ แต่รันก็มีความสุขที่ได้อยู่กับคุณภูค่ะ ผมสัญญานะ ว่าต่อไปนี้ผมจะเป็นสามีที่ดี และเป็นพ่อที่ดีของลูก และจะเป็นผู้ชายที่มีหัวใจที่อบอุ่น เหมือนอย่าง ภูผาพูดค้างไว้เพียงแค่นั้นณรัญญาจึงเป็นฝ่ายพูดต่อประโยคที่เขาพูดค้างไว้ คุณภูจะเป็นผู้ชายที่มีหัวใจที่อบอุ่น เหมือนอย่างที่คุณภูเคยเป็นใช่ไหมคะ แน่นอนครับ ผมให้สัญญาว่าผมจะไม่ทำให้คุณต้องผิดหวังในตัวผมเหมือนอย่างที่ผ่านมาอีก ลูกจ๋า หนูได้ยินคำสัญญาของพ่อที่ให้ไว้กับแม่แล้วใช่ไหมลูก หนูเป็นพยานให้แม่ด้วยนะคะ ว่าต่อไปนี้พ่อเขาจะไม่ทำให้แม่ต้องผิดหวังหรือเสียใจอีกณรัญญาพูดพร้อมกับลูบไล้หน้าท้องแบนราบของตนเอง คุณผอมไปมากเลยนะลัน แพ้ท้องมากหรือเปล่า อยากกินอะไรก็บอกนะ ผมจะไปหามาให้คุณ ต่อไปนี้ผมจะเป็นฝ่ายดูแลคุณเอง จะขุนลันให้อ้วนจนเดินไม่ไหวเลยหรือไงคะ ผมต้องการให้คุณกับลูกแข็งแรงต่างหาก ถ้าลันอ้วน คุณภูจะยังรักลันเหมือนเดิมไหมคะ ไม่ ภูผาย้ำชัดตรงคำว่าไม่ ก่อนจะพูดต่อท้ายว่า เพราะผมจะรักคุณมากกว่าเดิมต่างหาก ลันตกใจหมดเลย ลันนึกว่าคุณจะรังเกียจลันจริงๆถ้าลันอ้วนเป็นหมู หญิงสาวพูดพร้อมกับทุบไปที่อกเขาหนึ่งที เป็นการทำโทษที่เขาทำให้เธอใจแป้ว สองหนุ่มสาวต่างก็สบตากันและกัน และต่างก็ให้สัญญาว่าจะรักกันมั่นคงเช่นนี้ตลอดไปไม่เปลี่ยนแปลง คุณภูจำเหตุการณ์วันแรกที่เราพบกันได้ไหมคะ ได้สิ เราเจอกันที่คอนโดในจา ผมหลงรักคุณตั้งแต่แรกเห็นเลยนะ นั่นไม่ใช่ครั้งแรกที่เราพบกันค่ะ คุณภูจำรันไม่ได้จริงๆเหรอคะ ภูผานิ่งคิด เราเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้เหรอลัน ใช่ค่ะ คุณภูเคยช่วยลันไว้จากพวกขี้เมาสองคน ที่เข้ามาลวนลามลันไงคะ จำไม่ได้จริงๆเหรอคะ เขาคิดย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่เขาเคยช่วยผู้หญิงคนหนึ่งไว้ จากการลวนลามของพวกขี้เมาข้างทาง จำได้ว่าคืนนั้น เขาดื่มหนักและค่อนข้างเมา แต่ก็ยังลงไปให้ความช่วยเหลือผู้หญิงคนหนึ่งให้รอดพ้นจากการถูกลวนลาม คุณคือผู้หญิงที่ผมช่วยไว้ในคืนนั้น ใช่แล้วค่ะ คุณจำได้แล้วใช่ไหมคะ คุณรู้ไหมว่ารันดีใจมากแค่ไหน ที่มีโอกาสได้พบคุณภูอีกครั้ง แถมยังต้องมาเล่นบทบาทเมียกำมะลอของคุณอีกด้วย ไม่น่าเชื่อเลยว่าโลกมันจะกลมขนาดนี้ สงสัยว่าจะเป็นเพราะพรหมลิขิตจากเบื้องบน ที่ทำให้เรากลับมาพบเจอกันอีกครั้ง นั่นสิคะ อาจเป็นเพราะพรหมลิขิตที่ขีดชะตาให้เราสองคนโคจรมาพบกัน หลังจากที่ทบทวนความทรงจำให้ภูผาเรียบร้อยแล้วณรัญญาก็หันมาถามถึงอาการป่วยของมารดาเขา อาการของแม่ดาเป็นยังไงบ้างคะ พ้นขีดอันตรายแล้ว แต่หมอห้ามไม่ให้มีอะไรมากระทบกระเทือนจิตใจของแม่อีก มิฉะนั้นอาการจะหนักกว่านี้ รันอยากไปเยี่ยมแม่ดาค่ะ คุณภูพารันไปหาแม่ดาหน่อยสิคะ ได้ แต่ต้องหลังจากที่คุณนอนพักผ่อนแล้วนะ ผมสัญญาถ้าคุณตื่น ผมจะพาคุณไปหาแม่ดาอย่างที่คุณต้องการ รัน คุณรู้ตัวไหมว่าคุณทำให้แม่ดา พ่อและนายจา หลงรักคุณและเข้าข้างคุณมากกว่าตัวผมเสียอีก อิจฉารันหรือไงคะ ไม่เลย เพราะผมเองก็หลงรักคุณจนถอนตัวไม่ขึ้นเหมือนกัน ดีจังที่ได้ยินคุณบอกรักรันแบบนี้ ต่อไปนี้ผมจะบอกรักคุณกับลูกทุกวันจนกว่าคุณจะเบื่อ รันไม่มีวันเบื่อหรอกค่ะ รันอยากได้ยินคุณภูบอกรักรันทุกวัน คุณจะทำอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมคะ จริงแท้แน่นอน พักผ่อนได้แล้ว หมอบอกว่าถ้าไม่จำเป็น เขาไม่อยากให้คุณขยับตัวทำอะไรในช่วงนี้ ภูผาพูดพร้อมกับเดินไปไขเตียงลง จากนั้นก็เดินมาประคองณรัญญาให้ล้มตัวลงนอน แต่ก่อนที่เขาจะผละจากตัวเธอนั้น ณรัญญาได้ใช้มือทั้งสองข้างรั้งตัวเขาเอาไว้ พร้อมกับเป็นฝ่ายจูบที่ริมฝีปากของเขา ก่อนที่ภูผาจะทันได้ตั้งตัว รันรักคุณภูมากนะคะ ผมก็รักคุณมากเช่นกัน เขาพูดพร้อมกับค่อยๆโน้มใบหน้าเข้าหา และประทับรอยจูบที่ริมฝีปากของณรัญญาอย่างช้าๆ แต่ทว่านุ่มนวลและเนิ่นนาน ณรัญญาตระหนักได้ถึงอานุภาพของความรัก ว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงาม แม้ว่าในความรักนั้นมันจะมีความทุกข์ซุกซ่อนอยู่ และสำแดงเดชออกมาเห็นได้ในบางเวลา แต่สุดท้ายแล้วเราก็จะผ่านพ้นความทุกข์เหล่านั้นมาได้ ถ้าเรารักกันมากพอเช่นความรักระหว่างเขาและเธอ ความสนุกของ EP นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับ EP หน้าจะเป็นตอนจบของนิยายเรื่องนี้ค่ะ ส่วนจะจบลงในรูปแบบไหนนั้น ติดตามหาคำตอบได้ในคลิปหน้าค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบนิยายเรื่องนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้นุชด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ